สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน ทำ สอน เคล็ดลับการบอกรัก เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่สนิทครับ หรือคนที่แอบรักหรือแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ บอกรักใครก็ได้ด้วย โค้ด 128 square root e 980 นี่นะครับ และพอเปิดออกมา I love you <laughs> มันเป็นแบบนี้ไปได้ไงเนี่ย ผมงงมากครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จักเครื่องหมาย square root เนี่ย เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูครับ ลักษณะคล้ายๆกับ ไอตัวหารนี่แหละ แต่เพิ่มขีดที่ผมจะวงกลมไว้นะครับ เข้าไป เนี่ย วงกลมไว้ขีดที่เพิ่มจากไอตัวหาร อารมณ์คล้ายๆกับตัวหารนะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้พูดถึงการหารนะคะ แต่เรามาพูดถึง วิธีบอกรักกันครับ นี่ครับไม้บรรทัด เราจะต้องมาร์กจุดสำหรับตัดไว้ก่อน แล้วเราค่อยใช้ไม้บรรทัดฉีกอีกที นี่โดยวิธีของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทาบไม้บรรทัดไว้ตรงบริเวณเดียวกับที่ผม mark ไว้ได้แหละครับ แต่จะให้ปลายไม้บรรทัดเนี่ยชนกับขีดที่ผม mark ไว้ คุณมีเคล็ดลับไหนก็สามารถบอกผมได้นะครับ การตัดให้ตรงเนี่ย เช่นพวกคัตเตอร์ แต่ผมเนี่ยจะใช้วิธีทำสำหรับเด็กครับ เผื่อรักแม่รักเพื่อนรักครู หรือไม่ก็รักพ่อก็ได้ เดี๋ยวฉีกมาก่อน นี่ผมไม่ลืมที่จะฉีกเครื่องหมาย square root นะครับ <laughs> นี่นะครับ ได้กระดาษมาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดเขาเรียกว่าอะไรนะ บางส่วนออกไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เราจะใช้ชิ้นส่วนเล็กๆครับ คือเดี๋ยวเราจะมาร์กจุดที่ต้องพับไว้นะครับ ใช้ขนาดไม้บรรทัดเต็มนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็พับตามรอยที่เรามาร์กไว้เลย ผมจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็มีข้อผิดพลาดอะไรก็บอกผมนะครับ นี่จะพับประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เขียนโค้ดตามนี้เลย คุณสามารถหยุดคลิปไว้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ โค้ด คุณก็หยุดคลิปดูไปก่อนครับ ให้เขียนโค้ดนะครับ หลังจากพับเสร็จ
ดูแล้วคุณเป็นยังไงบ้างโอ้
จำไว้นะครับ เครื่องหมายบอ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 เนี้ยมันคือเครื่องหมาย square root นะครับ ที่คลุมตัว e 980 เอาไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมเขียนแป๊บ
ยาวเลยครับ ก็เหมือนนักกีฬาไปล่าหลังมากไม่ได้นะไม่เชื่อ ผมอยากสูดหายใจลึกๆก่อนดำลงไปอีกเลย ไม่รู้โผล่มาอีกทีข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง อาจเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแล้วก็ได้ ไม่ใช่แค่ปลาขี้เกียจเสียก็พอแล้ว เราไปกันเถอะ เคยลงเรือดำน้ำบ้างไหมเปลี่ยนไหมผมคงไม่อยู่เป็นที่สุดท้ายเป็นโลกพื้นที่แคบไม่เป็นไรอยู่แล้วถ้าคุณไม่ตกใจโดดลงร่องเรือโอ้ยผมไม่เสียงคอ
ผมเสร็จแล้ว นี่ พอเปิดออกมาก็จะเป็นคำว่า I love you <laughs> ผมชอบดีเขาคำว่า I love you เนี่ยแต่กี้เพิ่งเอาไปบอกแม่ไป <laughs> อันเนี้ยอันเก่า อันใหม่ เดี๋ยวจำไว้นะครับ ว่าเครื่องหมายที่คลุม e 980 เอาไว้เนี่ยคือ square root ครับสำหรับเด็กๆที่ไม่เข้าใจก็สามารถไปดูใน Google ได้นะครับ และ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ